สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง CHANIN นี่แล้วนะครับผมก็วันนี้ใส่เสื้อเกมมวยปล้ำมาเลยครับ ก็เพราะว่าวันนี้เราจะมารีแอคชั่นนะครับผมสำหรับ 2K 2024 นะครับผมก็เป็นโหมด showcase นะครับผมก็เป็นโหมดเนื้อเรื่องของแต่ละภาคนั่นเองนะครับผมแต่ก็ภาคนี้ดูจะยิ่งใหญ่มาก แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> เท่าที่ผมเห็น อาจจะยิ่งใหญ่ก็ได้ต้องรอเล่นก่อนนะครับผมก็คือก่อนเราจะเล่นเขาปล่อยตัวอย่างมาแล้วนะครับผมก็เป็นหน้า The Fiend เลยเท่าที่ผมเห็นนะ ก็จะมี The Fiend ด้วยภาคนี้หลังจากภาค 2020 นะ ที่เหี้ยมาก <laughs> พูดกันตามตรง bug เยอะสัสๆจนแม่งไม่มี 2021 อ่ะ แล้วก็ต้องพัฒนาจนให้แม่งมี 2022 เออ ใช่ ทุกคนรู้ดีนี่ อันนี้ก็จะเป็นภาคที่ผมเล่นบ่อยที่สุดนะ SmackDown ปะทะ Raw 2011 เออ เล่นบ่อยมาก ไม่รู้เป็นที่อะไรเหมือนกันทั้งๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ว่าน่าจะเป็นภาคที่เรา enjoy เฉยๆเฉยๆมั้งเล่นแล้วรู้สึกมีความสุขที่สุด ไม่รู้ทำไม แต่ทุกวันนี้ก็เล่น 2K 23 แหละ อ่ะ 2K 23 นี่เหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องจะเป็นจอห์นซีน่านะครับผม แต่จะเป็นแพ้หมดเลย นี่เสื้อข้างหลังนี่นะครับ ใครสนใจก็มาจัดได้นะครับ ขายเสื้อมวยปล้ำอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ ก็สำหรับปีนี้ก็มาดูกันสำหรับ 2024 ว่าจะมีแมตช์ไหนบ้างในตัวอย่างนะครับผม ก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ แต่เรามาดูพร้อมกัน เหมือนตัวอย่างที่แล้วจะมีอังเดรไจแอนกับฮัลค์โฮเกนนะ แล้วก็มีโคดี้โรดกับโรมันเลนส์แล้วก็ที่เห็นก็มีริปลี่กับชาร์ลอตนะครับผม อ่ะ มาดูคลิปนี้ว่ามันจะได้เห็นอะไรเพิ่มไหม พร้อมกัน มา มีมาเชอร์แมนนะ มาเชอร์แมนนี่น่าจะเจอลิกกี้นะ เห็นมาเชอร์แมนเอ็ดดี้กับเคิร์ต ชอนกับเทเกอร์นี่เห็นไปแล้วเดอะร็อกกับสโตนโคนะ ปี 17 นะครับผม มีเควินโอเว่นกับสโตนโคด้วย ชาร์ลอต นี่เห็นนี่จริงด้วย เอามีเบฮาร์ดกับไพเพอร์ด้วยนะครับ จริงๆมีชอนกับเรเซอร์ไต่บันไดในตำนาน ครั้งที่ 10ครั้งที่ 10โอ้ถ้าว้าวสุดของผมน่าจะเอ็ดดี้เจอเคิร์ดนะเนี่ยเพราะมันไม่เคยมีมาก่อนเลยมีเบลแอดเจอจอห์นซีน่านะครับไอแมทอัปลักษณ์ <laughs> จะให้สู้ไงวะโตโคเจอเควินเบียงก้าเจออาสึกะโรมันเลนเจอโคดี้โรสนะครับ Finish the story โอ้มี Chokeslam Monday ด้วยนะ มันเมื่อกี้มันเหมือนจะเขียนว่ามี 23 แมตช์หรือเปล่า มีเคยมีเบสเจอสโตนโคเลยนะเมื่อกี้นิดเดียว มีให้เห็นนิดนึงก็มีสามแบบให้ซื้อนะครับผม นี่ แล้วก็มีถ้า DLC จะได้โคดี้โรดกูจะเอาไปทำเหี้ยเลย ถามหน่อย ว่าจะให้กูเอาไปทำเหี้ยเลย <laughs> ขอดูอีกที ขอดูรูปอีกทีเนี่ยไอสี่คนเนี้ย คือผมสี่ตัวเนี้ย คือผมจะเอาไปทำอะไรก่อน พ่อโคดี้นี่ดัตตี้โรสเนี่ยอามีได้แหละ ผมไม่ค่อยซีเรียสเลยโคดี้โรสนี่ ผมจะเอาไปทำอะไรวะกะสตาร์ดัสเนี่ยผมจะเอาไปเล่นไหมถามหน่อย คือตอน 2K17 นี่ผมแบบ คิดว่าแม่งไม่อยู่ในเกมอะ สตาร์ดัสจะให้เอาไปทำไมอะไรของเขาครับเนี่ย DLC 5เลยเนี่ย ก็ดู DLC ต่อไปนะผม แต่ผมว่า DLC หลังๆมาที่ผ่านมา มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้ว คือมันใช้จริงไม่ค่อยได้อะใช้แบบเวดบาเลตเงี้ยได้อยู่ แต่เวดบาเลตก็งงๆเอาให้มานะ ให้เวดบาเลตมาเป็นร่างไอปี2012 2012 ต้นปีอะไอที่มันไม่มีหนวดอะแล้วแต่เพลงเปิดตัวให้มาเป็นเพลงเปิดตัวตอนเวดบาเลตแม่งเป็นนักชกใต้ดิน กูก็งงตอนมีหนวด ไอ้เหี้ยไม่สมพงกันเลย คือแม่ง DLC แม่งเหมือนแบบว่าอยากจะทำก็ทำทำมา แต่ไม่มีพี่พังนะ ซึ่งไม่เคยเป็นคู่เอกอะเลยไม่มี <laughs> เออ เออ ไม่ใช่ไปเป็นคู่เอกในนี้นี่คู่เอกในนี้แทน Money the Bank ถ้ามีรวมฮิต ถ้า showcase เป็น Money the Bank รวมรวมทุกปีอาจจะมีซีเอ็มพังนะครับ <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ showcase ก็บอกความรู้สึกหน่อยสำหรับผมก็อยากเล่นอยู่แล้วนะผมสำหรับผมผมเป็นคนที่ชอบเล่นเนื้อเรื่องของทุกภาคเลยนะ อยากให้มันมีทุกภาคมันมีแบบบางภาค เหมือนจะเป็น2000เหมือนจะเป็น 2K17 หรือเปล่า ที่แบบตัวเนื้อเรื่องจะต้องซื้ออะเป็น DLC นะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนหลังๆ เขาไม่ค่อยใส่ใจกับการทำเนื้อเรื่องเท่าไหร่ อย่างเช่นแบบ เมื่ออย่างเช่นเนี่ยแหละ 2023 เนี่ยล่าสุดอะก็แมตช์ก็เป็นแบบว่าแมตช์ไม่ได้เยอะนะตัวซีน่าเขาน้อยมากเล่นแป๊บเดียวก็จบแล้ว มันไม่เหมือนแบบ แต่ก่อนที่เราเล่นใน แต่ก่อนผมจะเล่นใน Xbox นะ ก็จะเป็นแบบว่าภาค 2K 14 2K 14 14เนี่ยผมว่าเจ๋งสุดแล้ว ถ้าแบบเอามาได้ทำในแบบโมเดลใหญ่เท่าตอนนี้ผมว่าน่าจะเจ๋งนะ ที่แบบว่ามีแมตช์เยอะหรือว่าอาจจะเป็นภาคแบบ 16 16 15 15ผมก็ชอบ ถ้าให้ชอบการวางอะผมชอบของ15สุด เพราะว่ามันเหมือนมันจะไปในหลายทางนะ มันจะเป็นแบบซีเอ็มพังเป็นในเรื่องของซีเอ็มพังเจอจอนเป็นในเรื่องของชอนเจอ ชอนเจอ Triple H แล้วก็ DLC ก็เป็นแรนดี้เจอคริสเตียนอะไรเงี้ย คือมันเป็นเนื้อเรื่องแบบว่าหลายๆ แยกไปหลายๆปม ซึ่ง WrestleMania เนี่ยมันก็ดีตรงที่มันแยกไปหลายๆหลายๆอันได้ เพราะว่าแต่ละปีคู่มันก็ไม่เหมือนกัน แต่ที่น่าเสียดายอะผมว่าน่าจะเป็นบร็อกเลสเนอร์หรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดอะเนี่ยรูปโปสเตอร์เขาก็เปลี่ยนจากบร็อกเป็นจอนแหละ เพราะว่าเหมือนบร็อกเลสเนอร์มันมีปัญหาเรื่อง อันนั้นอยู่ มีปัญหาเรื่องเพศเกี่ยวกับวินนะตอนนี้ใช่ ก็กลัวว่าจะไม่มีบร็อกเลสเนอร์ในเนื้อเรื่องนะ ซึ่งก็น่าเสียดายนะ เพราะถ้ามีผมเดาว่าน่าจะเป็นบล็อก ถ้าจะเป็นบล็อกเจอเคิร์ตปี 19หรือเปล่า ถ้าให้เดานะ เพราะว่าก็อยากให้มีบล็อกนะ เพราะว่าผมก็เป็นแฟนคลับบล็อกระดับหนึ่ง แล้วก็คือบล็อกก็มีส่วนสำคัญใน WrestleMania หลายปีอยู่นะ ซึ่งเมื่อกี้ผมเห็นว่ามันมี23แมตช์23แมตช์นี่จะเป็นแมตช์อะไรบ้าง แม่งมีตั้งสามตอนนี้แม่งไปถึง WrestleMania 40แล้วแต่มี23แมตช์เองอ่ะถือว่าเยอะ แต่ว่ามันก็อยากให้เยอะกว่านี้นะไหนๆก็ครบรอบทั้งทีนะ ผมอยากให้มีสัก40แมตช์ไปเลย ปีละภาค เอ้ย มันเป็นมีปี40ไม่ได้ไปแล้วเพราะว่ามันไอ้นี่ มันอะไรนะ เพราะว่ามันยังไม่ถึง เออ มันจะเป็นการ spoil ที่จริงผมอยากให้เป็นอย่างนี้นะ อันนี้แบบว่ามโนส่วนไม่ได้มโนหรอกแต่ว่าเป็นความแบบอยากให้เป็นอย่างเงี้ยส่วนตัว อยากให้แม่งทำแบบ39ไปเลย39แมตช์แล้วก็แมตช์ละภาค แมตช์ละปีไปเลย แล้วก็สมมุติผ่านมาเนีย40ไปแล้ว ออก DLC มาเลยเป็นแบบให้สักสองแมตช์เป็นแมตช์ของ40ทั้งสัก2ปีแบบทำสนามให้เลยอะไรอย่างเงี้ยแม่งจะเจ๋งมากเลยนะแบบว่าทำ DLC แบบเนี้ย แต่ 2K ไอ้แม่งทำเหี้ย DLC ปวดขมับเลยนะ DLC ภาคที่แล้วนี่แบบปวดขมองเลยอะแบบเอามาใช้ไม่ได้อะแบบยิ่งถ้าเป็นคนที่แบบว่า ถ้าเป็นแบบว่าตัวแบบ ที่แบบไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่อ่ะผมจะไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะส่วนใหญ่เราก็จะเล่นตัวที่เราอยากที่มันสำคัญป่าวะเราจะไปเล่นทำไมวะตัวที่แบบ สตาร์ดัสเงี้ยกูจะไปเล่นทำอะไร <laughs> กูจะไปทำเนื้อเรื่องอะไร เล่นกูจะฟินไหมโอ้โห ก็อยากให้ทำ DLC ให้ดีหน่อยนะผม แล้วก็เนื้อเรื่องให้แบบว่ามันใหญ่กว่านี้หน่อยอะไรเงี้ย ยาวกว่านี้หน่อย อ่ะ ก็สำหรับ DLC ตัวนี้ก็ไม่ใช่ DLC ตัวนี้ 2K Showcase ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับความคิดของผม ใครอยากให้ทำ reaction อะไรอีกก็ถามกันมาได้นะผมวันนี้มวยปล้ำก็เป็นความชอบส่วนตัวจริงๆ แล้วก็มีหลายคนที่มาจากมวยปล้ำหลายคนเหมือนกันนะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่กดติดตามให้ผมก็เป็นกำลังใจมากเลย เพราะว่าผมกำลังทำช่องใหม่ด้วยนะ ตอนนี้มันเป็นช่องใหม่เลยนะ ผู้ติดตามเพิ่งจะหลักร้อยเอง แต่ว่ามีคนแบบเริ่มคอมเมนต์แล้วเกี่ยวกับมวยปล้ำหรือว่าเรื่องอาหารเรื่องแบบ หนังอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีมากนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับอบอุ่นมากจริงๆเข้าใจแล้วว่าเออพอทำ YouTube แล้วมันมีคนแบบเห็นด้วยกับเราคนที่แบบไม่เห็นด้วยกับเรามาแสดงความเห็นกันอะไรเงี้ยมาแบบว่าเออมาให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยขอบคุณมากนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะถ้าชอบตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผมไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเปิดรับหมดนะครับผม การรีวิวอาหารตรงๆไปตรงมาอยู่แล้วรีวิวทุกอย่างจะตรงไปตรงมาหมดนะครับจะมาจากใจผมจริงๆขอบคุณทุกคนมากครับซึ้งใจมากไว้เจอกันนะครับผมคลิปหน้าบ๊ายบาย